โอ๊ยอะไรจะสนุกเท่าเล่นกับความหวาดเสียวเป็นไม่มีนะคะ ความตื่นเต้นบนที่สูงกลางพงไพรอย่างนี้เขาเรียกว่า Flight of the Gibbon ชะนีเหินเวหาค่ะ เป็นกิจกรรมผจญภัยท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติของเชียงใหม่ โดยการเคลื่อนที่ระดับเรือนยอดต้นไม้ โหนสลิงจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังต้นต่อๆไปค่ะ ใครไม่กล้าถราร่อนเดี่ยวๆเพราะหวาดเสียวเกิน ก็เกาะเข้าไปแบบลูกชะนีก็สนุกไปอีกแบบนะคะ โอ๊ย ห้อยโหนโยนตัวกันเริงร่าแล้ว เราก็จะลงมาจิบชากันชิวๆให้เพลินใจที่แม่กำปองเนี่ย เขามีชาชงใหม่ๆให้ชิมเคล้าบรรยากาศโอ้ยงามงาม แม่กลุ่นกลิ่นชาท่าลมชมธรรมชาติในบรรยากาศดีๆ สนุกกายสบายใจแบบนี้เป็นเรื่องดีที่ต้องลองค่ะ